ทำอะไรอยู่อะ
กำลังสมัครสอบเข้ามหาลัยอยู่อะครับ
อ๋อ อ่ะ นมอุ่นๆ กูทำให้
ขอบคุณครับ
กินยังไงให้มันเลอะวะเนี่ย มีอะไรให้กูช่วยไหม
ไม่ครับ น้าไปทำงานต่อเถอะ
งั้น กูไปทำงานต่อก่อนนะ ตั้งใจสมัครสอบนะ
ที่แท้ฟอร์ดก็ชอบนายนี่เองอะ
แต่ เราไม่ได้คิดอะไรกับฟอร์ดเลยนะ
เราเข้าใจ ก็มาร์กน่ารักขนาดนี้อะ ใครอยู่ใกล้ก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละ
เออ เอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยว เราจะไปคุยกับฟอร์ดตรงๆว่า เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับฟอร์ดเลยนะ
นายจะพูดอย่างนั้นกับฟอร์ดไม่ได้นะ ถ้านายพูดอย่างนั้นกับฟอร์ดอะ ฟอร์ดต้องเสียใจแน่ๆเลยอะ เราไม่อยากให้ฟอร์ดเสียใจอะ
แล้ว เธอล่ะ
พอป๊ากลับไปเจ๊ก็กลับมา ดีนะ ที่ป๊าไม่ว่าอะไร ที่เจ๊ไม่อยู่อ่ะ
มึงก็เหมือนกันที่กล้าบอกป๊าว่าชอบกันกับมาร์ค แถมป๊าไม่ว่าอะไรด้วย
จะว่าไปพวกเราก็โชคดีเนาะ ที่มีป๊าที่เข้าใจเราขนาดเนี้ย
อืม เราจะไม่ทำให้ป๊าเสียใจที่เลี้ยงพวกเรามา
ผมก็ว่างั้นแหละ
ทำงานจนหลับอีกละ
นี่มึงแอบจูบเหรอ กูจะไม่ยอมให้มึงเอาเปรียบกูคนเดียวหรอก
ขอบใจนายมากนะ ที่พูดกับเราตรงๆอ่ะ
เราก็ ขอบใจฟอร์ดมากๆนะ ที่รู้สึกดีต่อเราอะ
เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกวันไหนอะลูก
อาทิตย์หน้าครับแม่
อืม ด่านสุดท้ายแล้ว ถ้ามาร์คสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ มาร์คกับน้าดอมก็สามารถคบกันได้สักที
ขอบคุณแม่นะครับ ที่เข้าใจ และ support มาร์คมาตลอด
ถ้าแม่ไม่เข้าใจลูก จะให้แม่เข้าใจใครล่ะ
ครับ
มึงเห็นพระจันทร์กับดาวดวงนั้นไหมวะ
อืม
มันอยู่คู่กันมาตลอดเลยนะเว้ย ก็เหมือนเราสองคนไง ที่จะอยู่คู่กันตลอดไป
พาว พาวจะกลับบ้านแล้วเหรอ
อืม ฟอร์ดมีอะไรหรือเปล่า
พอจะมีเวลาว่างไหม
อืม น่าจะว่างนะพอดีเคลียร์งานเสร็จแล้วอะ มีอะไรหรือเปล่า
งั้นเราไปกินนมปั่นกันป่ะ เรามีเรื่องอยากจะคุยกับพาวเยอะเลยอะ
อืม ได้ดีแล้วก็มีเรื่องอยากจะคุยกับฟอร์ดเยอะเหมือนกัน
ไป รอเราด้วยดิ
วันเนี้ย จะสั่งสตรอเบอรี่ปั่น ใส่วิปครีมเยอะๆเลย
ได้ดิเต็มที่เลยเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ประกาศผลสอบเข้ามหาลัยวันนี้ ขอให้มีชื่อเราได้เถิน
ขอให้มีชื่อมาร์คด้วยเถิด
เย้ แม่ มาร์คติดมหาลัยแล้ว
เก่งมากเลยลูก
ผมสอบติดแล้วนะครับนะ
ดีใจกับมึงเนี่ยนะ มึงทำได้สักที
ขอบคุณน้ามากๆนะครับที่ช่วยติวให้ผม
แหมมึงเห็นผู้ชายดีกว่าแม่นะเนี่ย
กินเยอะๆครับผอมแล้วเราน่ะ
เฮ้ย สายแล้ว ผมไปก่อนนะครับแม่เดี๋ยวครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวครับตา
อืม
แล้วกูอะ
ไปละ
มองอะไรอะป๊า
เปล่า กู แค่มองคนที่ มันกำลัง in love กับความรักนะ สงสัยจะกินอะไรไม่ได้แล้วมั้ง กินเยอะๆ ผอมลงเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้แกมีเพื่อนเป็นผู้ชายแล้วเหรอ
ก็มีบ้างอะป๊า
ว่างๆก็พาเพื่อนมาทานข้าวที่บ้านหน่อยนะ
เดี๋ยวหนูจะลองถามเขาดูนะป๊าว่าเขาจะว่างหรือเปล่า
ว่าแต่ ถ้าเพื่อนเจ๊มา ผมต้องเรียกเขาว่า พี่ หรือพี่เขยครับ
ก็เรียกพี่ชายสิจ๊ะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
แล้วเพื่อนแม่ รุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกันเหรอครับ
ก็รุ่นน้องนะสิ
โห แม่ชอบกินเด็กเหรอเนี่ย
ใครจะไปชอบกินคนแก่เหมือนมึงล่ะ
โหเจ๊ ผมยังไม่แก่นะ เจ๊แหละแก่
มึงหน้าแก่กว่ากูอีก
เจ๊แหละแก่
มึงนั่นแหละแก่
เจ๊แหละ
มึงนั่นแหละ
พอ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  โตจนป่านนี้แล้วยังจะเถียงกันเป็นเด็กอยู่ได้ ไม่อายลูกอายหลานบ้างหรือไง ว่าแต่พวกมึงสองคนเนี่ย มันยังไงกันแล้ววะตอนเนี้ย
ป้าครับ คือ ตอนนี้ มาร์คก็สอบเข้ามหาลัยได้แล้ว ผมว่าจะขออนุญาตป๊า ขอมาร์คเป็นแฟนนะครับ
อืม แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
มาร์ค เป็นแฟนกันนะ
ครับ
มึงอยากเห็นไฟกูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้ กูจะให้มึงดูแบบเต็มเต็มตาเลย